อ่า กำลังจะเดินทางไปเลือกตั้งที่กรุงเทพมหานครนะครับ อ่าด้วย อ่าด้วย บริการการบินของสายการบินนกแอร์ ชื่อว่า นกภูผานะครับนกภูผา เราก็จะเดินทางกัน อ่าเดี๋ยวพอไปถึงก็จะไปเลือกตั้งเลย นะครับไปเลือกตั้งเลยแล้วก็ กลับถึงบ้านก็พักผ่อน นะครับพักผ่อน แล้วพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ อ่า จะไปโรงพยาบาลไปพบ หมออ่าไปพบหมอ อ่า ไปพบหมออ่า ที่นัดไว้นะครับที่นัดไว้ นี่นกภูผานะครับ